พุทโธ สุสุทโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทธาภลยานโลจโน โลกัสสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนะตังธัมโมปฏิโปวิยตัสสะตุโนโยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตโลโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเลนะตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิตาสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอหมาทะเลนะตังอิเจวเมกันทพิโปชนายกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมยายังมะมะสาภุปัทวามาโหนตุเวตัสสปภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามาชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาไสยทิทังรูปูปาทานขันโท เวทโนปาทานขันโท สัญโยปาทานขันโทสังขาโรปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายาคารมาโนโสภควาเอวังพโหลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี
พหุลาภวัตติ
ปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมายังโอตินามหาชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิทุโขตินาทุกขปเลตาอเปวนามิมัสสเกวาลาสาทุกขคันตสาอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคโต ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจา ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกโรมาอนุปติปัจฉามาสาสาโนปฏิปติอิมัสสะเกวลสะทุขขันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ติ ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสมกาสวตาตปะสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาตนาทังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันทนายนาวิภูสนายายาวะเทวาอิมัสสกายสถิติยายาปนายาวิหิงสุปาลติยาพรหมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา
อุณัสสะปฏิฆาตายาตังสัมมากัสสวะตาตปะสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา
ยาวาเทวาอุโตปาริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยาเพสัจจาปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาอุปนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมาตายาติ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตทวิหารมันทะเลเทลาจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานโพตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิยานดาสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุขัสสกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายาจาหิตายาจาอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนโพธิงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจาตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอัตถวิสัญจตวา
สัญจ
สหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาต นานามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวา
สัพเพอุปัตเวอเน
กาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติ
สหัส
สเกทัสสตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาตเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกา
อันต
รายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเทนโวตลสเตอาทจาตาลิสสะสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมัน
จะสัง
ขันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพโอปัตเว
อเนกา
อันทลายาปิวินาสันตุอเส สัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะมาสสวาคาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาปิวิสุทธสีลติติโนนะโมโอมาตยาลาทาสลตนาตยาส ทุขังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตตุตยาสปินะโมกาลาปปา วิคาชันโตปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเตเชน
วิธิ
หิโหมิเตชวาเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาโปชา
จะปูชนีย
ญาณังเหตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโปเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมัง
พาหุสัจ
จันจะสิปัญชวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิโตปาทานังโพธ ลาสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังคา
จะ
ธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาลติวิลติปาปา
มาจะปานาจะสัญ
ยโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาลโวจนิวาโตจะสันโตติจะกตัญญุตากา
เลนะ
ธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสสกาเลนะธัมมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริ ชาลิยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังโพธัสสโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกรรมปฏิอโสกังวิไลเกมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกาตวานาสาพัต
ธรรมป
ราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินชีวิตตังอิทวาโหลังวาสาเกสุวายังรัตนัง
ปณิตัง
นาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิโพเตรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสวัติโหตุขยังวิรา
กังอม
ตังปณีตังยถาจักขาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัม
เม
รัตนังปณีตัง etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te
dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā
etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te
pattipattā
amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ
paṇītaṃ
etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ
te khīṇabījā aviruḷhichandā
nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe
tathāgataṃ
devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ.
Tiṭṭhañcaraṃ
caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ
Idhamāhu. Diṭṭhiñca
anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme,
te me namo
te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ
katvā moro
carati esanāti. Loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine,
saccabalamavassāya
sāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā,
jātaveda paṭikkama. Saha
sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī,
saccena me
samo natthi, esā me saccapāramīti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ,
dānādidhammavidhinā
jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā
jitavā
munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhagga